น้องเสือทำอะไรครับ ทำอะไรลูก ฮะ ครับ ขุดทรายอยู่ เออ ปู เออ ฮะ ปูไปไหนล่ะ มันไปไหน ไปไหนล่ะ เออ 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 มาเล่นทะเล ได้อะไร ได้อะไร <laughs> ทะเลลมเย็นมากเลยวันเนี้ย คลื่นแรง ลูกชายเล่นอยู่คนเดียว มันไม่มีเพื่อนเนี่ย <laughs> ที่บ้านมีแต่คนโตกับคนแก่ น่าสงสาร ทำคนเดียวเล่นคนเดียว หนุกไหมลูก หนุกไหม สนุกเปล่า นู่นลูกบอลไปนู่นแล้ว ลูกบอล ลูกบอล นู่น นู่น สีเหลืองอ่ะ สีเหลือง เตะมัน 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 ลมทะเลเย็นมาก มันอยู่แถวนี้แหละ ลองหาดู มันอยู่ตามรูนี่ไง นี่ไง เห็นไหม มันเดินอยู่นั่น น่ะ น่ะ ลูกปู ลูกปู จับได้ไหม จับได้ไหม หาดู ไหน โอ้ย เก่งจังเลย ปล่อยทะเล ปล่อยทะเล เออ ปล่อยทะเล ไหน เอามาดูหน่อยเร็ว เอามาดูหน่อย ไหน นี่ นี่ตัวหนึ่ง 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 นี่ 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 เห็นไหม นี่ หาดู หาดู จับไปปล่อย จับไปปล่อย
นี่นะปู นี่
ไหน โอ้ย เก่งว่ะ จับได้ด้วย เอาไปปล่อยน้ำเลย บ๊ายบาย เจอยัง เจอยัง นู่นไปเอาที่ขุดทรายมาขุด อย่าเอามือขุดเลย เออ อย่าใช้มือขุด ใช้ที่ขุดทราย เอาที่ขุดทรายขุด อย่าเอามือขุด หาเอา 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 ดูไหนล่ะ มันอยู่ไหนล่ะ เจอเปล่า เสียงนก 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 ไป น้องเสือหาปู ใช่ไหม ไหนลูก เนี่ย เอามาดูหน่อย โอ้ย ใช่จริงด้วยปู โอ้ย ตายแล้ว เก่งจังเลย จับปูได้ด้วย ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะท่านผู้ชม ดูสิ ตอนแรกน้ำอยู่ไกลมากเลย หาเลยปู หาเลย หา เอาที่ขุด ขุดรูมัน จับมันขึ้นมา เจอไหม ไหนดูสิ ดูหน่อย ใช่ไหม เอ้ย ใช่จริงด้วย มันเดิน ไหนดูมันเดินนะ มันเดิน เออ มันเดิน ไม่รู้อีกตัวอยู่ไหนล่ะ เจอไหม เจอไหม เจอไหมปูอ่ะ เอาไปทำอะไรกิน จับปูไปทำอะไรกิน นี่ไงน้ำไปตักเลย อย่าใส่เยอะนะ ใส่น้อยๆ พอแล้ว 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 อย่าใส่เยอะ ปูมันไม่ได้อยู่ในน้ำนะลูก มันอยู่นิดแป๊บเดียว มันอยู่ในน้ำมาก มันจมน้ำตายนะ <laughs> เอาออก เทออกเยอะๆ เลย เออ อย่าเทหมด พอแล้ว เอาไว้แค่นั้นแหละ เอาไว้แค่นั้นแหละลูก ไปหาปูมาใส่ไป นี่แหละรูปูทั้งนั้นแหละลูกเนี่ย รูปู หาปูมาเลย ลองหาดู ลองดูดีๆ เจอไหม เจอไหม เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ หาดูเนี่ย ปูอยู่แถวนี้ เจอยัง เจอแล้ว โอ้ย ไหน ไหน จับ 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 นี่ นี่ ตัวนู้นด้วย ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ นี่ นี่ อย่าไปตีมันดิ เดี๋ยวมันตาย เออ อีกตัวอยู่ไหน อีกตัวอยู่ไหน เห็นไหม นู่น นู่น นี่ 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 ที่นี่ เดินอยู่นี่ นี่ นี่ <laughs> พอดีปูจมน้ำตายหมด หาดู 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 จับ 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 หาดู หาดู หาดูดิลูก ดูกับพื้น ดูกับพื้น เจอยัง เจอยัง เจอไหม ทำอะไร เสือทำอะไร เอาน้ำใส่ปูเหรอ ทำไมอะ ปูไปไหนหมดแล้ว ปูไปไหนหมดแล้ว ปูไปไหนหมดแล้วลูก หืม หา หาเลยหา ปูมันหนีหมดแล้ว นี่อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ ดูมือ ดูมือ นี่ นี่แถวนี้ เจอเปล่า ปูหนีไปแล้ว เจอไหม เจอไหม จับได้แล้ว เออ เก่ง ใช่ป่ะ ใช่ปูป่ะ หาปูใหม่ อยู่ไหนล่ะ จับได้เลย จับเลย จับเลย จับ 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 อย่าไปตีมันดิ มันก็ตายดิอย่างนั้น แต่รูปูทั้งนั้นแหละลูกเนี่ย รูปูทั้งนั้นเลย ลองหาดู หาดู พอละมั้ง เพราะว่าขึ้นเถอะ เลิกได้ยัง เลิกไหม ไหนปูดูสิ โอ้ยนี่ใช่เลยจริงด้วย ปล่อยมันเหรอ ปล่อยมันไปหาแม่มันเร็วมันเป็นลูกปู ดำดินแล้วปูมันดำดิน จับมันมาทำไม
ตัวเล็กเปล่า
ตัวเล็กปูลูกปูไง
ไม่จับ จับไม่ได้แล้ว
นู่นแม่อยู่นู่น นี่ลูกปูปูปูเดินปูเดินอยู่นั่นน่ะ เสือเนี่ยปูปูเห็นไหมปูมันเดินอยู่เนี่ยเนี่ยปู โอ้มันลงรูไปแล้ว น้ำขึ้นใหญ่แล้วลูก ได้กี่ตัวแล้วปูได้กี่ตัวแล้ว ได้หลายตัวเลย โอ้ย อ้าวคราวนี้สรวิทย์ทำอะไรครับ เล่นทราย ปลาทำอะไรอ่ะ ทำปราสาทเหรอ แล้วปูไปไหนหมดแล้วปูหายไปไหนหมด
หมดแล้ว
<laughs> เอาไปปล่อยหมดแล้ว น้ำทะเลขึ้น มาถึงนี่แล้วอ่ะ <laughs> หาอะไรอีก พอขึ้นยังลูก
มาขุดทราย
ก็เล่นไปเล่นเลยขุดทรายขุดทราย โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว ต่อไปจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันทีหลังสวัสดีครับ พอแล้วไม่ต้องถ่ายนานหรอก เพราะว่าต้องเอาไปรวมที่อื่น ยาวๆ ชอบเปล่าชอบเปล่า ชอบไหมชอบไหม